ครับรีบเลยพูดอ่ะเฮ้ยเอาเอา
ครับก่อนแล้ว เฮ้ย เสียงเข้ามาดิ
เอ้ย ไงง่องเลยค่ะโอ้โอ้โห
มาดิมาดิมาดิ
สะดุดขี่แม่ค่ะ
เก็บมาเก็บมา
เฮ้ยเอะเหม็น
เก็บบอลมา
ไอ้ ขี่แม่คือเหม็นแท้
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณเอ่อ ของใครเนี่ยอ๋อ
ไม่หนึ่ง
คุณแม่หนึ่งสุดาพรนะครับ ที่ได้ฝาก เป็นอะไรเนาะเดี๋ยวดูก่อนครับ อ๋อวิตามินซีรสสตรอเบอรี่ครับ วิตามินซีครับของแม่หนึ่งสุดาพรนะครับแม่หนึ่งสุดาพร ไกวาปีครับขอบพระคุณครับผมจะให้มิ่งกินเพื่อเป็นภูมิต้านทานนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ โอ้ มีปัญหากับโอ้โอ้โอ้ ลูกบอลคือเข้าไปอยู่ในแต่ครับปุ่น โอ้
นี่แหลมลูกแหลมมันลูกออกมาออกมา
เอาลูกบอลครับ
พ่อขอโทษพ่อขอโทษ
อะไรอยากได้ลูกบอลพ่อ
เอาเอาเอา หยิบเอา หยิบเอา
อืมอืม อืมเอาออกมาได้บ่เอา
หยิบเอา หยิบเอา
มันคือเอายากแต่พ่อ
หยิบเอาไหม หยิบเอาเลย
เอาบ่ได้ก็ยังว่าเอาออกมาบ่ได
ผมต้องเผาขึ้นไปอยู่พี่วะ
้
เอาเอาเอา
ออกมาให้หลานนะครับ เอ้ย
เร็ว เร็ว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 
อืม เออ
มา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  มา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 
คักแท้วะ ลูกไส้ผู้ใดคักแท้วะ เอา เอาเข้าไปข้างในแล้วบัดนี้ อืม เอาซะบ่เอาซะบ่เออบัดยามให้เตะแท้ๆบ่เตะเนาะ เวลาไปโรงเรียนให้ไปเตะบ่เตะเด้ นั่น เฮ้ยผุนเพิ่นเออเอาแล้วค่ะเอาแล้ว แทงแล้วครับแทงแล้วโอ้ย เอ้ยอะ เอาซะบ่เอาซะบ่ ขุดไปขุดมากับอันนี่ออกเบิดและล่ะกองดินเนี่ย อืม ม่วนครับม่วนอะลาม่วนแห้งเด้นี่โอ้ยเอาเออเอา นักเลงหน้าคอกครับนักเลงนมเม็ด เออฉะเฮ้ย เอ้ย
มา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 นี่แม่นี่มามา เดี๋ยวเดี๋ยวนี่
ถ้าเรียนเพิ่น
โอ้โหครับก่อนครับเร็ว
โอ้ย ได้ยินว่านมเม็ดฟ้าวแล่นเลยค่ะ รีบเลยครับรีบเลยพูดอ่ะ
ครับก่อนเร็วเฮ้ย
เฮ้ยเอาเอา
เฮ้ย เดี๋ยวเข้ามาดิ ครับก่อนครับ ครับรอก่อนครับ ครับเฮ้ย
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาแล้ว เอาแล้วงานนี่เฮ้
เอามามามาเอาหยิบให้พ่อเร็ว
ปา
เอาหยิบมามาเอามา
ด อ่ะเก็บเก็บ
เอาบอลมา
เก็บมาเก็บเก็บให้พ่อเก็บเลยเอาไปเลยพ่อ
เอามามา เอามา หยิบมาเก็บมาเก็บ เก็บมา ให้เก็บมามาไม่หนึ่ง
เอาแล้วเอาแล้วลูกบอล ปาด
เก็บมาเก็บมาเร็ว นี่เก็บมาเก็บ อย่าให้แม่เขาเด็ดขาดเลยนะ
อืมอืม
เฮ้ย
เอ้ยเอาละเอาละบัดนี้
ครับก่อนครับครับเร็วครับไปดิครับครับ ครับงามเออ
โชว์ก่อนโชว์ก่อน
เก็บบอลก่อน ไป เก็บบอลก่อนเร็ว
สิมาบ่ล่ะเห็นนมเม็ดเนาะ
เดี๋ยวเก็บบอลก่อนเด้อ
อู้ อู้อู้เอาเลยครับเอาเลย เออ
มาเลยมา
เอ้ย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 
มามา
ไงง่องเลยค่ะโอ้โอ้โห
มาดิมาดิมาดิ
สะดุดขี่แม่ค่ะ
เก็บมาเก็บมา
เฮ้ยเอะเหม็น
เก็บบอลมา
ไอ้ ขี่แม่คือเหม็นแท้
เอาบอลมา
โอ้ยเต็มขาเลย
เนี่ย
เอะ เอะมิ่งวะ
เนี่ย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 
อุ้ ย
คือจะมาจับข้อเว้ยเอา
อุ้ยเหม็นเหม็นพ่อคือเหม็นแท้
เอา เอา
ไม่น้อยกินหยังมานี่
ครับก่อนครับ
ขี่แม่คือเหม็นแต่ครับ เก็บแน่เร็วเอารถมาเก็บแน่
เดี๋ยว
เห็นบ่
ว่าเรียนเลยวะเศร้าเรียนเลย
มิ่ง เวียมิ่งมิ่ง
โอเคเลย
อืม เหม็นบ่ เหม็นบ่มิ่ง
เร็ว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 มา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 
ลูกบอลติดขี่แล้วบ่เล่นดอกครับบ่อยากจับ
มามามา
เออ มิ่งว่าโอ้ย คือยืนอยู่ทั้งยอดเขาเลยมิ่งว่ากองดิน ยืนอยู่ทั้งภูเขาเอ้ยสูงสูงครับสูง มิ่งเล่นรอแม่นะคะ
เอา
ถามแม่ก่อนครับ
ทำไมตัวไหน
มาแล้วมาแล้ว แม่แม่ แม่ออกมาแล้ว
อ่าอุ้ย
จอดก่อนแม่แม่ รถพ่วง รถพ่วงจอดก่อนรถพ่วง มิ่งถอยก่อนมิ่งเอ้ย มิ่งเอ้ยมิ่ง เอออย่าเหยียบวะ เล่นสายยางแล้วบัดนี้
นี่นะมันเหยียบสาย
เอา คือบ่ไหลล่ะน้ำ ฮักฮัก
ไม่หมดนะ
คู่คู่คู่เอ้ยแม่บ่เก็บคู่เนาะเออมิ่งว่าบ่เก็บดีหลายเก็บฮะเฮ้ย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 ตะกร้า
ลงมาลงมา
เก็บมาเก็บมาลูกเก็บมา
น้ำเมื่อไหร่
เก็บมา โอ้ จ้าขอบคุณหลายๆจ้า รับออเดอร์แต่เช้าเลยนะคะนี่ ให้มิ่งกินน้ำเนี่ยกล้วยหอม
กล้วยหอมครับ
กล้วยหอม
กล้วยหอม
ชิ้นใหญ่โพด กินแม่ลูก
เสียดายของ
เอาไปให้แม่กินเลย
เอาไหมคนกินไม่คนอ่ะ
กิน
เอา
เปิดสูตรบอพี่เดียว
มันมีเปิดเหลืองมันมีข้ามไหน เอามาครับ
บีให้น้องจักหน่อยลองเบิ่งน้องจะกินบ่ น้อยเดียวน้อยเดียวพี่เดียว ให้ชิมชิมดูก่อน เออมามามาลูกมาบัดนี้ บัดเอาให้เป็นหน่วยกับบ่กินเนาะ
ใช่ปะ กล้วยหอมจริงหอมมาก โปรโมทกล้วยหอม
เอาสันสิว่ากล้วยหอมติเนาะ โอ้ คุณแม่ เทื่อเดียวเลยค่ะจบ เทื่อเดียวจบ
น้ำเมื่อไหร่ครับน้ำไม่ไหล
บ่ไหลอีกแล้ว
มันมันเจียวบ้างเลย
อยู่บ้านอยู่
สรุปแล้วบ่ไหลดอกน้ำ
ต่ออย่าง ผู้ใดคนปิด
อู้อู้ มาแล้วอู้หูหูเป็นสายยางแล้วบัดนี้
ฮะ
เออ เอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวขยับครับเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ็ดเลยบัดนี้
เจ้าของบ้านนี่เนี่ย บ้านสร้างน้อยนะ
เอาเอา แม่กระดึงลูกกระดึงวันนี้เอาลูกกระเลนวันนี้เอา
นี่
ไปแล้วไปแล้วโอ้ย ทอสิหักทางพุ่นน่ะดึงดึงไปเก็บดึงไปเก็บบ่ไหลดอก เออเออเออ เอาแล้วบัดนี้เอาแล้ว บักขี้ดื้อเอา เอา อุ้ยอุ้ยระเบิงระเบิง สิดึงมายัง อุ้ยเอาบัดที่นี่ฮึ มีปัญหากับสายยางเหรอ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวช้างค่ะ อุ้ยเอาบัดที่นี่เอาแล่นตามสายยางแล้วนี่เอาเอาเอาอุ้ยสายยางขึ้นแล่นเร็วแท้เอาเฮ้ยตัวสร้างน้อยค่ะเพื่อ ฝากความน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ